สวัสดีนะครับ
ไปไหนมาวะเนี่ย
<laughs> อันนี้จำกันได้ไหมเอ่ยเนี่ยอันนี้ใครนะ
ฮะ
ช่างเอก โคตรนานการช่าง
ยังนานอยู่ยังนานอยู่
นานอยู่เหมือนเดิมโอ้ไม่ได้เจอกันแรมปีเลยนะช่างนะ
ใช่ น่าจะสองปีแล้วแหละ
<laughs> นึกว่าจะลืมกันแล้ว กะว่าจะให้ยกล้อโชว์สักหน่อย เป็นไรอ่ะอันนี้ทำอะไรเนี่ยล้าง
ประมาณกองตัน
กองตัน โอ้ยังแรงเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม เอ้ย อันนี้มีใครบ้างอ่ะ
เหมือนเดิม เอ๋พวกนี้
ครูเต๋า แล้วก็ผู้เฒ่าเอ้ยอันนี้โฮป่ะโฮหรือไซ ฮะ
ฮะ
โฮหรือไซเนี่ย
โอ้โห
อันนี้โฮนะครับท่านผู้ชม เออโฮแรงมากโฮแรงมากเออหลุดหลุดหลุด อันนั้นใครนะเก่ง
เก่งไม่ได้มา
อันนั้นใครอ่ะ
ไหนอ่ะ
เสื้อสีส้มอ่ะ
ไอ้บิ๊กเจนพวกเรา
ผู้เฒ่าเหรอ
เจ้าเจ้าพลัง
อ้าวแล้วแกไปเอารถ
เก่งอะไรนะ
แกไปเอารถใครมานะ โอ้ครูเต๋านะครับ
ผมว่าระหว่างเขาไม่
ไอ้ <laughs> โอ้จานเต๋าเนี่ยไม่ได้เจอนานกว่าเขาเลยนะครับ โค้งโค้งโค้ง โอ้ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ ไอ้ ผู้เฒ่า ยืมท่อมาสอยมะม่วงหน่อยผู้เฒ่า <laughs> โอ้ผู้เฒ่าสมชื่อเลยนะครับ แม่ โอ้จานเต๋าเนี่ยยังแรงนะครับเนี่ย นี่ชุดเกาะ ชุดเกาะอยู่นานมากนะครับ รู้สึกว่าชุดเกาะตัวนี้จะเป็นถังเหล็กนะครับเอ้ยถังพลาสติก อยู่นานกว่าเพื่อนก็เลยนะครับชุดเกาะ คนอื่นเขาเปลี่ยนกันหมดแล้วนะครับ โอ้ ผิดคนอันนี้เต๋า <laughs> อันนู้นอันนู้นเจ๊ก อันนู้นพี่เจ๊กอันนู้นโฮนะครับ กูเต๋าอยู่นี่ เฮ้ย ผู้เฒ่าทำอะไรเนี่ย แม่ท่อน่ายืมมาสอยมะม่วงเหลือเกินนะครับยาวจริงๆเลย เอาแล้วผู้เฒ่าเอารถใครมาน่ะอันนี้รถใคร
ไอ้โฮมันออกใหม่
อ๋อจันโฮแกะกล่องใหม่แล้ว อ๋อคันนี้คันใหม่นะครับท่านผู้ชม ไม่น่าแหละถึงอยู่ได้นานของเขา ตามจริงไม่ใช่นะคันใหม่นะครับนี่ได้เจิมรถยังผูกอยู่ที่รถอยู่เลยนะครับ แล้วเมื่อเราจะได้ดูยกล้อไหมเนี่ย จะได้ดูยกล้อไหมเนี่ย
ยกไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องรอไอ้นู่นนู่นรถอยู่โคกกูเต่าแล้ว
อ๋อล้อเนี่ยมันยกไม่ขึ้นเหรอล้อนกเนี่ย มันเป็นไรยกไม่ขึ้นมันลื่น
ถ้าขึ้นต้องยกในปัก ในปักก็ยกขึ้น ยกแบบลอง
ยกในปาก
ลองรถเกี่ยวยกได้
อันนี้มันมันใบมันไม่จิกเหรอ
รอหมดแล้วเนี่ยวีที่จึ๊กจึ๊กจึ๊กเลย
มันต้องเป็นใบ ใบที่ว่าเชื่อมมานี่เหรอ ใช่ไหม
สายแดงก็เอามาจุกเลย
ถ้าเป็นใบปั๊มมันไม่ขึ้นเหรอมันลื่นเหรอ
วีดู
อ๋อ มาแล้ว โอ้ อันนี้
ทรมานคนย่ำอ่ะ
โอ้ยกล้อโชว์ได้ไหมเนี่ยอาจารย์ยกล้อได้ปะ ยกล้อโชว์หน่อย
ต้องเอาลงหลายคนนะ
ฮะ
ต้องลงหลายคนนะ
<laughs> ด้วยท่อใหม่อ่ะ
ทรมานคนย่ำเกิน
ท่อใหม่นะครับ
กระดักกระดุกกระดักเข้ามันแข็งปุ่มเลยอ่ะ
โอ้อันนี้คันใหม่นะเนี่ย อันนี้ของโฮนะครับแกะกล่อง แม่ไม่ได้มาน
รีบไหนโห รีบไหนเอ้า
เก่งปัก
ตายังไม่ลงเลย
อ๋อตัวถังเหล็กแล้วนะครับ อ้าวไปไหนต่ออ่ะ ขึ้นมาแล้ว อ่ะกลับบ้านเลยเหรอ กลับบ้านเหรอ
เขามามา
โหใบยังเต็มอยู่เลยอ่ะ ได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวฝาเหรอ
เดือนกว่าไง
เออมาถ่ายกองเนี่ย
ถ่ายทำไมกล่อง
ไม่ดีตัน
กล่องอันนี้กล่องของอะไร
ฟังได้ฟัง
มันก็ไม่ตีไม่ถูกจังหวะมันนะมันก็ดึงโป๊ะโป๊ะดึงเด
เอ้าแล้ว
โอ้ โหมันก็ตันเนี่ยกองตีกองไม่ถูกจังหวะ
เอ้า
เฮ้ย
มันทำไมหลวมแล้วมันใส่
ไหน
ไม่ใช่กองมันละมั้งนะ
ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปหยกหยกไปขึ้นอีก
ตันจริงๆว่ะ
เออ
น้ำมันยังไม่เข้าเลย
เอาแล้วแล้วทำไมถึงมาใส่กองอันนี้อ่ะทำไมไม่ใส่กองสักทีอ่ะ
อืมไม่ใช่แซที
เอาแต่กองแค่ทีถังมันจะไปใส่ได้ไง
อีที แซทีขายไปแล้ว
หึ สักทีขายไปแล้ว
อืม ไอ้ขี่ไปเอามาเนี่ย
อะไร
ตันจริงๆว่ะ
ขี่เอาเลยนะบะจะตรงรางกุญแจกูน่ะ
มันมีตันด้วยเหรอ
กระเดือดจุ่มไปน้ำมันยังไม่เข้าเลยเนี่ย
ให้โฮขี่เอาไปเลย
เหรอ เขาวิธีเขาเช็คกองเขาเช็คกันนี้อ่ะ
กูมีกูไม่ได้ใช้อันใหม่เลย
มันเข้าแต่มันเข้าช้าไง
เออมันก็อย่างนี้ดิถ้ามันไหลไวเปลืองน้ำมันเนี่ย
เออเอามาใส่ไปก่อน
อืมเอาเบนซินใส่ไปเลยสองฝา
หูเขกดีจังมึงไง
อืม
แก๊ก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 เลย
ใส่ไปก่อนไม่ได้
<laughs>
ยำแล้ว รูปอย่างเดียว
รูปอย่างเดียวแม่กะว่าจะมายกล้อโชว์จังหน่อยไม่ได้ดูอีกนะครับ
อีสานละมั่ว แหม
ทำไม
บอกเขาบอกว่ามาเปลี่ยนฝาสูบโน้น
ก่อนสมคิดบอกว่าเปลี่ยนฝาสูบ บอกว่าไอ้วาล์ววาล์วรั่วว่ะ พอไปอีกที่หนึ่งแต่มันมาแล้วใช่ไหม ฮะมันมาแล้วใช่ไหมสมคิดอ่ะ
อ้าวชิบหายน้ำหรือน้ำมันมั้ยเนี่ย มันมาที่ไหนนะมันไม่ได้มานี่
เฮ้ยเฮ้ยขาอ่อนขาอ่อน <laughs> จานุขาอ่อนไปแล้ว
จะลมโชว์กล้องซะแล้ว
<laughs> แล้วแปลงนั้นมาทำนาเหรอ
ฮะ
เนี่ยถัดกันนะแปลงฝั่งนู้นนะ
เจ้าของเขาไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเขาทำตั้งนานแล้ว
เอาใครพี่แจงเหรอ
อ่ะ
ใช่ปะ ผมว่าเห็นบอก
โอเคครับ อยู่แล้วไอ้ อันนั้นไปไหนล่ะ เก่งอ่ะ
ไป ไม่อยู่
ไม่ได้มาย่ำด้วยเหรอหรือว่า
ไป ดูงานที่ใต้
ไปไอเหมาสวนยาง
อ๋อ หมอสวนยาง
ไปกรีดยาง
แม่มาซื้อสวนยางให้
ไอ้เขาก็จะให้ไปย่ำทะเลทรายอยู่
แล้ว
ไปดูงานที่สิงคโปร์
แล้วนพดลน่ะ
แล้วพอโดนไม่เห็นไปทำงานไปแล้วมั้ง
น่าจะตายอ่ะ
นพดลไปไหนพี่เอไป
ไปทำงาน
แล้วออกจากแก๊ง YouTube แล้วเหรอ
ออกแล้วไม่เลิกแล้ว บอกคนดูสิบวิว สามหวาน
ปีที่แล้ว
ลูกพดลก็ตอนนี้ก็เหลือแค่สี่คนนี่เหรอ
อ่า
สี่เสือ
อ่า
กับหนึ่งผู้เฒ่า
ห้าดิ ห้าเลย
ห้าใครอีกคนหนึ่ง
ใกล้เก่งอ่ะ
อ้าวไหนว่าเก่งไม่อยู่
ไปดูงาน
อ๋อเดี๋ยวก็มา
ไปดูงานที่สิงคโปร์
อืม โอ้ไปสิ
ไอ้กองกองละเอียดนะเนี่ย
ของละเอียดเลยนะ
เนี่ยกองละเอียดนะดูดิ
เออว่าละเอียดยิบ
มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอก
อืมมันมันล่องหนนะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เอาเดี๋ยวเพิ่งจบดิ
จบก่อน <laughs> เดี๋ยวคนดูเมื่อไหร่จะไปที <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ